สวัสดีครับ สวัสดีครับ เจอกับหนุ่มน้ำมนต์คนบ้านนาจรใช้สายเลยครับเพื่อนๆครับ มาดูตัวอย่างอีกหนึ่งคันครับ นี่คือเจ้าตัว Isuzu D-Max Spark ตอนเดียวและไม่มี Carry Boy หรือไม่มีโครงสร้างนะครับ อันนี้คือเป็นรถโรงงานนะครับ มาดูกันครับวันนี้มายินดีกับพี่สันติครับ ก็ยินดีด้วยครับที่ได้รับรถนะครับ ไปต่อยอดธุรกิจก็คือหามานานครับ กว่าจะมาเจอที่นี่ก็ขอบพระคุณมาก ๆ ที่ได้รู้จักกันแล้วก็ได้ดูแลกันนะเพื่อนนะ เดี๋ยวผมจะพามาดูว่านะครับรถที่ส่งมอบจากหนุ่มน้ำมนต์คนบ้านนานะครับ จัดอย่างนี้ให้เลย ราคาก็ว่ากันไปตามที่บริษัทเขาขายก็คือ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทสำหรับคันนี้นะครับ ไมล์ก็เยอะหน่อยไม่เป็นไรเพื่อนๆ นี่คือสภาพที่ผมเอาไปแปลงกายให้นะครับ ก็คือนอกจากจะเนี่ยฮะคำว่าปรับสภาพสีจะแบบนี้เพื่อนๆแต่ก่อนสติกเกอร์เต็มเลยนะ liner นะครับทำความสะอาดกริบแบบนี้เลยเพื่อนๆนี่ดูฝาท้ายเป็นไงสติกเกอร์นะครับ นี่คือการดูแลจากผมเองนะเพื่อนๆครับ หลายๆคนถามมาทั้งต่างจังหวัดนะครับ เยอะมากว่าหาตอนเดียวใช้เครื่อง หนึ่งจุดเก้า ปี สิบเจ็ด สิบแปด เนี่ยมีไหมนี่แหละครับเพื่อนๆยังเหลืออยู่ประมาณสิบกว่าคันนะสำหรับคนที่ลังเลนะครับ ไม่มั่นใจในส่วนของตัวรถหรือการบริการของหนุ่มหน้ามนก็ผมก็รีวิวประมาณนี้เลยครับ ให้เพื่อนๆดูว่าจากใจจริงผมเนี่ย ผมก็คนหนึ่งที่ใช้รถเนาะซื้อรถก็อยากจะได้รถแบบนี้ครับ จ่ายตังค์แล้วเราก็อยากได้รถที่มันสภาพที่แบบเออพอใจสวยๆแบบนี้ นี่ภายในนะครับไปเคลือบให้นะครับ ถอดเบาะออกไปตากแดดฆ่าเชื้อโรคคอนโซลล้างดูดฝุ่นผ้าหลังคาเห็นไหมสักหลาดสวยๆแบบนี้แหละครับ คือที่ผมทำให้เพื่อนๆทุกคันนะ ไม่ว่าจะเป็นรถเก๋งรถกระบะ ไม่ว่าจะเป็นตัวหัวเดียวแคบสี่ประตู ผมทำให้เพื่อนเพื่อนทุกคันแบบนี้มาดูห้องเครื่องกันเพื่อน นี่หน้าเหมือนใหม่ไหมอันนี้คือผมไปปรับสภาพสีให้พ่นสีใหม่ให้เลยจ้าก็นี่คือในส่วนของห้องเครื่องครับเพื่อนๆครับคลีนนิ่งให้เลยนะครับ มีน้ำยาพิเศษแล้วก็ทำด้วยมืออาชีพนะ กลุ่มมืออาชีพเป็นคนทำให้เรานะครับ ก็นี่คือหนึ่งตัวอย่างครับที่ผมอยากนำใจนำเสนอ แล้วก็ยินดีกับลูกค้าที่ได้รับรถไปใช้ครับไฟแนนซ์ผ่านได้จัดยอดเต็มด้วยเพื่อนๆก็ฝากไว้ด้วยครับสำหรับคลิปนี้สำหรับใครกำลังหารถตอนเดียวใช้อยู่ ก็ทักมาครับ ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ ห้า ศูนย์ ห้า ศูนย์ หนุ่มน้ำมนต์คอยรับสายอยู่สำหรับคลิปนี้ไปแล้ว สวัสดีครับ